ค่ะ
สวัสดีค่ะแล้วสวัสดี เอฟ ซี ก่อนเร็ว
สวัสดีพี่ๆก่อนลูก
ทางนี้ทางนี้
ทางนี้ค่ะ
ทางนี้ค่ะ
สวัสดีก่อนค่ะยกมือไหว้สวยๆวันนี้หนูจะมาเปิดกล่องอะไรลูก
ดีค่ะ
ตัก ตักหนึ่งค่ะ รอมากี่วันลูก รอมากี่วันคะ เกือบยี่สิบวันค่ะ ยี่สิบสองศูนย์ค่ะเอาตะกร้ามาให้แม่ก่อนแม่เปิดให้มา
โอเค อ่าโอเคโอเค
แม่เปิดแล้วนะค่ะ
เอาเลยเอาเลย
มาเอาตะกร้าเอาของออกมาเอาเอามาไว้ใส่อ่ะ หนุ่มหนุ่มบอกว่าหนุ่มอยากได้ปลาร้า ใช่ไหม
โอเคมาดูนะมาดูนะว่าลูกจะได้อะไรมั่ง
ลูกเอา iPhone ใช่ไหมคะ โอ้ยทำไมแกะยากนะ โอ้ยแม่มือสั่นแม่อยากได้ iPhone เอาไหมคะ iPhone
เอาไหมลูกเอาไหมไปดูการ์ตูนได้ไหม อ่านั่งดีๆอ้าวนั่งมันนั่งมันตักหนึ่งเหรอ หืม ออกออกเลยเดี๋ยวโดนมีดเนี่ย โอเคมาดูชิ้นแรกเป็นอะไรคะ ชิ้นแรกเป็นอะไรเอ่ยมาดูซิมาดูซิ ดูซิดูซิ
เฮ้ย เฮ้ยป๊าป๊าได้อะไรอ่ะ
อะไรอะ
โอ้ที่ตรวจโควิด
สวีท <laughs>
ที่ตรวจโควิด
เอ้ย
แม่เห็นกล่องรู้ว่ากล่องไอโฟน
นี่อะไรอ่ะ
อะไรลูก น้ำพริกค่ะ ไหนไหนลูก
น้ำพริกไหมลูกน้ำพริกไหม <laughs>
อะไรลูก น้ำพริก
น้ำพริกอะไรนี่น้ำพริกอะไร
น้ำพริกตาแด
พริกตาแดง
ง หวาย อันนี้อะไรลูก
นี่อะไร
ทุเรียนทอด
ทุเรียนทอด
แม่เห็นไหมเดาถูก ปลาร้าสองขวด แล้วก็ซองฝาเขียว <laughs> โอ้ยได้ตั้งสี่ขวดอ่ะอย่างละสองขวด จบ
หมดแล้ว
หมดแล้วกล่องแรก
มันอะไรนะห้าร้อย
ห้าร้อยเจ็ดสิบเอง
ดูดิ อันนี้ไม่ไม่คุ้มเลยนี่
อันนี้ไม่ถูก
โอเคมามาที่สองลูกมาดูที่สองมาเร็ว
มาเร็ว น้อง
อันนี้เป็น
ไอโฟน
iPhone
ตลกจังลูก
นี่เป็น iPhone ไหมดูดิ
ก็
สาธุเลยลูกสาธุกันเร็ว
เขา
สาธุค่ะ iPhone ค่ะ
เขาตักอยู่เชียงเขาตักอยู่กรุงเทพแล้วของมาจากเชียงใหม่มันจะได้ไอโฟนได้ไงวะ เออ
เรา F เรา F แรกๆเลยนะ
กินปลอม จีมาดูไอโฟนลูก แหม ไม่ต่างกันเลย โอ้ยของเหมือนกันเลยป๊าป๊า มีน้ำพริก มีทุเรียนนะ ดูดิ ทุกคนมาดูดิ ของไม่ของมันเหมือนกันน่ะ
โอ้ไม่แฟร์นะนี้
เออทำไมสองกล่องมันต้องเหมือนกันด้วยอ่ะ ดูดิ โอ้เท่ากันห้าร้อยเจ็ดสิบ
ดูราคาดิ
มันจะตักอะไรได้ขนาดนั้นเหมือนกัน
ไม่คุ้มไม่ผ่าน
อืม
มาตั้งเชียงใหม่ ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป
ปิดคลิปอ่ะ สวัสดีค่ะก่อน
โอเค
สวัสดีค่ะ ได้ได้ปลาร้าสี่ขวดบอกดีค่ะลูก ได้ปลาร้าสี่ขวด
เนี่ยมัน
เนี่ยอุตส่าห์อยากกินผักทอดผักอบ
เอออดเลย
เออ หนักกว่าเดิมอีก
เออน้าอุตส่าห์อยากกินพริกทอดอยู่
<laughs>